มานี่ มาถึงนี่จนได้นะ แต่คนที่ที่จะ ได้ออกไปคือซาตานคนนี้ อสุรกายป่วนตอนที่เก้า ซาตานงั้นเหรอ เจ้านรกที่มีพลังของเทพนั่นนะ อูปีกเยอะจัง ทำไมต้องฉันแบบนั้นล่ะ เคยคิดอย่างอื่นมั่งไหมเนี่ย ออกไปในกล้อง นี่คือร่างที่อยู่ในนรกของข้า ข้าจะฆ่าเจ้าด้วยพลังนี้ อสุรกายป่วนตอนที่สิบ อึ้งไปเลยสินะ เตรียมตัวตายได้แล้ว อูเมนูหลากหลาย อย่าเข้ามานะไฟ